สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนนะครับ มื้อนี้ก็พาออกมาเบิ่งรถอัดฟางครับ มาครับติดตามเบิ่งไปนำกันครับ งานตามบ้านนอกบ้านนาก็สิประมาณนี้แหละครับ เกี่ยวข้าวอัดฟางปลูกมันปลูกอ้อย ก็พอมีให้เฮ็ดอยู่ครับ เฮ็ดงานตามฤดูกาลครับ มีอัดฟางก็ไปอัดฟาง เดี๋ยวถ้ามีปั่นนาก็ไปปั่นนาได้ครับนี่ ใส่ปั่นนาได้คือกันครับ ปั่นนาไถนาครับ ครบเลยครับรถไถคันนี้ รถไถนั่งขับครับ บรรยากาศมื้อนี้ก็เป็นครึ้มๆจักหน่อยครับ บ่ฮ้อนครับ ดูทางเฮ็ดงานอยู่ครับ อัดเฟืองออกมาเป็นก้อนแล้วก็กองไว้ครับ กองไว้เป็นกองเป็นกอง มีแผนกกองเฟืองอยู่ครับ คอยย่างตาม กองแล้วก็นับจำนวนครับ หม้องใดเฟืองบ่แน่น บ่ซุ่มก็ อัดง่ายครับ ออกมาเป็นก้อนดี แต่ถ้าเป็นเฟืองแน่นๆแล้วก็ซุ่มได้จักหน่อยนี่ เครื่องอยากติดครับ เครื่องอัดเฟืองอยากติด ลงทุ่งนาก็สิเห็นกอหน่อไม้ครับ เป็นกอหน่อไม้ป่า เกิดเองตามธรรมชาติครับ เกิดตามห้วยตามคลองนี่แหละครับ เบิ่งก็เพลินดีเด้ครับ หมุนเฟืองเข้าไปแล้วก็ อัด ไหลออกมาเป็นก้อนครับ เบิ่งเพลินๆไปนำกันครับ ทีมงานก็ซอยเคลียร์เฟืองขึ้นครับ หม้องใดเฟืองแน่น เฟืองซุ่มก็เคลียร์โยนขึ้นครับ เจ้าเฟืองเป็นก้อนครับนี่ครับแบบนี้ เครื่องอยากติดครับ ติดแล้วก็ไปบ่ได้ครับ ต้องมาหมุนออกครับแบบนี้ ใส่คนหมุนซอยครับ หมุนย้อนออกมา พอหมุนแล้วก็เดินเครื่องได้ปกติครับ นี่ครับ เครื่องก็เฮ็ดงานปกติ ก็ถ่ายให้เบิ่ง ประมาณนี้เนาะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศธรรมชาติเบิ่งวิถีชีวิต การเฮ็ดงานครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ